อ๋อเฮ็ดได้ดีได้ดีอะเนาะสบายดีพ่อแม่พี่น้องหมดทุกคนเลยเด้อมื้อนี้กับแม่สีวิไลสิพาไปหาเห็ดบดมาให้คือเก่าในพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมากับแม่น้องกีบสองคนเวน้องสายลุยสายหมานนำกันพ่อแม่พี่น้อง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้แม่สีวิไลในเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยหาหน่อไม้คำบ่ได้หน่อไม้ก็หากระปูแดงพ่อแม่พี่น้องเอ้ยไปแม่สีวิไลก็กำลังจะย่างไปหาเห็ดบดกับกระปูแดงนะพ่อแม่พี่น้องไปกับแม่น้องกีบขุดอีหยังนั่น
ขุดกระปูสบายดีพี่น้องกะไปหาเฮ็ดได้เมื่อใดๆไปกับเอื้อยไปเด้อพี่น้องเด้อกะตามัน
ตอนนี้แม่สีวิไลก็เลาะมาฮอดเห็ดแล้ว มาเห็นเห็ด มันอยากแก่จังหน่อยนะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยหากยังกินได้อยู่ผู้ที่ช่อยนะช่อยหนึ่งอันมันจะแก่หน่อยหนึ่งโอ้ตอนนี้แม่สิวิไลก็เลาะมาหอดแถวนี้นะพ่อแม่พี่น้องจะไปเบิ่งหน่อไม้บัดนี้เบิ่งหน่อไม้ไปหาเห็ดบดต่อนะตอนนี้แม่สิวิไลก็มาหอดก้อนหน่อไม้แล้วพ่อแม่พี่น้องมากอะมันสิมีหรือบ่นะนี่เราไปเบิ่งก่อนมันสิได้บ่มันก็บ่อยากมีเนาะคือว่าเลยหน่อไม้ยามนี่บ่มันอยากเมื่อแล้วนะมันอยากเมื่อบ้านเกิดมันแล้วปุ่นเดือนเดือนหกเดือนเจ็ดเดือนแปดพุ่นแหละสิได้กินหน่อไม้ได้มาอีกนี่แม่สิวิไลก็เห็นแน่หน่อไม้แหนงหน่อไม้นี่แหนงก็บ่ใหญ่ดอกพร้อมพอดีแกงอันแหนงหนึ่งยุงนี่ก็ครบเท่าไรยุงนี่ก็โอ้ยจะครบก็เราก็ยุงเอ้ยแหนงก็แหนงบ่ใหญ่หรอกพ่อแม่พี่น้องแหนงพร้อมพอดีกินนั่นนะโอ้ยมดมดมดจะเป็นมดมดมดคันเนาะมดคันมดคันในพอแกงหาเครือว่ามันได้ได้พอแกงก็เอามีแต่เน้งหน่อไม้เนาะเน้งพร้อมพอดีแกงอ๋อทุกคนเห็นเนาะเน้งงามมาดีอืมอ๋อมันขั้นจะลายเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยอ๋อตัวอืมอืมอืมได้ซ้ำ แหนงหน่อไม้ อันก็พ่ออีเดก้อนนี่พ่อแม่พี่น้อง ก็มันชุ่มแล้วมันจังออกพ่อแม่พี่น้องเอ้ยหน่อไม้ได้เนี่ยมันสิเบิดแล้ว มันสิเมื่อบ้านเกิดมันแล้ว นี่ไง มุดก็มี โอ้ยมุดก็หลาย อ้าตรง เข้ามาคนก็เห็นอีเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ทำไม แม่น้องเก็บกะจักเพิ่นอยู่ไสล่ะอยู่พุ่นบ่ ได้บ่ โอ้เออโอ้ นี่ในหน่อไม้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ยามนี้คันไหนแบบนี้ก็ถือว่า งามเนี่ยเน้งหน่อไม้เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ พอมันก็ยังอืด โอ้ยมุดกระไดมุดก็กินมืออยู่ ไอ้ก็มองแนงสองแนงเนาะ มันก็บ่ออกหลายนะ มันก็แนงนึง แนงใหญ่ๆมีแต่มุด มุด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  อยู่ไรก็เห็นหน่อไม้แล้ว สงสัยสิบ่มีผู้หาเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ หน่อไม้ก็แนงงามงาม โอ้ หาหน่อไม้แล้วก็สิไปหาเห็ดบดโตพ่ออิหยังเอาให้เบิดเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมื้อนี้ ว้าโต ได้หลายตึบแล้ว งามมาดีงามมาโด เมื่อก็หึกแกงให้มันท่านง่ายนะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยพอดีแซ่บนะตอนเที่ยงนะ พอดีอยากกินข้าวแห้ง ตัวนี้ก็นี่มันขยะอยู่ งามอดีพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ปาติโต นี่มันใหญ่เนาะ จำนี้ได้หน่อไม้ยามแดง ยามหน่อไม้สิเมื่อ เพิ่นสิเมื่อวานเพิ่นแล้ว เบิดนี่ก็บ่มีกินได้แกงหน่อไม้ทงได้บัดนี้ ยุงก็หลายเท่าไรครบเท่าไรยุงกะ อืม ยุงหลายดีหลายรอ อันนี้แม่สิไร่ก็ออกมาแต่ก่อนหน่อไม้ครับ เห็นเห็ดบดก่อนพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเบิ่งแน่นะ มันให้อยากแก่แล้วมันอยากแก่เลย
แก่แล้วบ่ ยังยัง
มันพร้อมพอดีกินนะพร้อมพอดีหนึ่งอือ
เนาะ พี่เบื้องนี่เบื้องนี่เอาเลยเด้อ
อ๋อ
เอาเบื้องนี้เด้อ
เอาเออ สิเอาหรอกโอ้ยงามอะไรนะ ไม่ป้า คำแม่นมาอีบุงบ้านนี่ก็มือชีวิตนี่พอดีเลยนี่
เมื่อวานนี่พอดี
อืมอือหือ แม่ ก็เห็นอีเดียวโอ้ยงามมาดีสามสิบยังแก้วเลยนี่ งามมาดี
กระตาเจ้าได้น้อย
กระตาข่อยน้อยข่อยก็ใส่ส้นแพ้เนาะค่ะมันเต็มเนาะ
บ่ได้มีโซนแพ้อีก เคยเห็นแต่โซนใต้โซนเหนือมีโซนแพ้อีกเอาเอาโซนแพ้ก็โซนแพ้
<laughs> ใส่ส้นแพ้อืมค่ะมันเต็มกระตาหนนะ นี่ในหลายดีนะ
ฮะแต่ว่ากระเด้แล้ว
มันนี่มานแล้วมานแล้วมันนี่สายดูกับสายมานมาพบกันเนาะพ่อแม่พี่น้อง หั่นเห็ดพร้อมพอดีแซ่บหัก มันมันอยากหาวแน่จักหน่อยเลยนี่มันดมพัดแห้งแล้วมันหาว หาวก็ยังแซ่บ อือ โอ้ สี่หาโลกเต็มกระตา อ่าโทรหลายๆเลย อ๋อพี่น้องจะเม่นเฮ็ดโบดคือข่อยเว้าแหละคันมันได้เต็มกระตาข่อยสิใส่ช้อนแท้ งามอะดี ติงยิ่งติงติงยิ่งติง โอ้ยเอาก่อนเนอะ โอ้โหมึงเนี่ยผมมีพี่น้องพวมพอดีกินนั่น ท่านน่ะแกปานไหน ตัวเห็ดบุโลกใหญ่ดีนะ อันนี้ก็คือใหญ่ดีโลหางคอยก็จะดึงบ่ได้ มันใหญ่ มันใหญ่หลาย มันใหญ่เกิน โอ้ย ตำมิน คือกันกับคนคนสูงคนต่ำออปอ คนสูงกับมันดอกมันจวกเนาะ คนต่ำกับต่ำออปอหันมีแต่ดอกงามงาม งามดีงามอะโดโอ้ยดึงจะยากโอ้ยดึงจะมันโอ้ อืออือ อืองามอะไร อืออือ อึบโอ้ย อือหยาบเนาะเฮ็ดบดนี่กะ ดึงก็ยากแน่จักหน่อยอือ อือสิได้เต็มกระตานะป้าทีโท พากกระโปแตกเนาะ ตัวเห็ดบุโลกใหญ่ดีนะ อันนี้ก็คือใหญ่ดีโลหางคอยก็จะดึงบ่ได้ มันใหญ่ มันใหญ่หลาย มันใหญ่เกิน โอ้ย ตำมิน คือกันกับคนคนสูงคนต่ำออปอ คนสูงกับมันดอกมันจวกเนาะ คนต่ำกับต่ำออปอหันมีแต่ดอกงามงาม งามดีงามอะโดโอ้ยดึงจะยากโอ้ยดึงจะมันโอ้ อืออือ อืองามอะไร อืออือ อึบโอ้ย อือหยาบเนาะเฮ็ดบดนี่กะ ดึงก็ยากแน่จักหน่อยอือ อือสิได้เต็มกระตานะป้าทีโท พากกระโปแตกเนาะ บดดอกก็งามอดีดอกก็ใหญ่ เอี่ยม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  หัน ดอกบักใหญ่บักงามมัน มันออกน้ำต้อไม้จิกเด้อพ่อแม่พี่น้องเฮ็ดบดนี่นั่น กับต้อไม้แค้นพ่อแม่พี่น้องเอ้ยดอกก็บักใหญ่ใหญ่มันดอกงามงาม โอ้ยคือกันคนจอกคนต่ำเนาะ เอากับบุเน่สองดอกก็อยากพ่อแกงเนี่ยฮะนะ มันใหญ่อหลีใหญ่ หันเด้ แม่น้องกีบกับเพิ่นอยู่พุ่นเพิ่นหาคอนพุ่นหันได้หลายอดีเฮ็ดบดกะ
ดอกบักใหญ่บักใหญ่มัน
อืมโลกบักใหญ่มาเด้อพ่อแม่พี่น้องมาหาเฮ็ดนำ แม่สีวิไลกับแม่น้องกีบ นี่แม่สีวิไลก็ได้เต็มกระตาแล้วพ่อแม่พี่น้อง คือแม่สีวิไลเว้าหั่นน่ะ มันเต็มแต่สิใช้ชนแพ้ได้วันนี้ อ้าตกระตาก็สิลายแต่น้อยโพดเนาะ อ๋อตัวเต็มกระตาละ ใส่ชนแพ้บัดนี้ ไอ้แม่สีวิไลมาหาคนนี่ก็เห็นอีเด้อพ่อแม่พี่น้อง หัก มันคือมันยานแล้ว มันดอกคือกันมันยานนี่พ่อแม่พี่น้อง มันมัน มันออกหอดก้อนมันมาออกนี่ อ้าวมันก็บ่ได้เกปานไหนดอก พร้อมพอดีกินพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มาเด้อมาหาเห็ดบดน้ำเมสีวิไลพ่อแม่พี่น้อง เป็นตะม่วนแท้ๆมันในโลกกะโหลกงามๆเท่าไร อืมงามมาดีงามอะโล ข่อยเอา บ่เฮงหลายยันเพิ่นได้ยินพ่อแม่พี่น้อง เพราะว่า จะเต็มตาแล้วมันเต็มก่อนนี่ใส่ชนแพ้เมื่อ ได้เต็มกระตาละ อาเตะ มานแล้วไปคนไหนก็มีเนาะเห็ดบดนี่เนาะ มีแต่เห็ดบด งามอ่ะดี พร้อมพอดีกินนั่นตัวนี้ บ่อ่อนบ่แก่พอดียำ เห็ดบดก็ได้ดีอะรอ เพื่ออยากมาหาเห็ดบดมาเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เห็ดบด มันสิได้ใส่ส้นแพ้คือว่าวหั่นบ่เนาะ เฮาก็เต็มกระตานี่เต็มแต่ขยิกลง ขยิกลงเต็มกระตากะ บอกงามแท้งามบ้า งามพอดีกินพ่อแม่พี่น้องเอ้ย งามอะดีงามอะดอ คักแน่ดี เมื่อนี่กะ ข่อยจะนึ่งพ่อแม่พี่น้องเอ้ย แกงกะได้กินแต่หนนะ อย่าลองนึ่งซุปเบิ่ง ถ้าได้กินซุป เฮ็ดบ่แม่น้องกิบ ป้า พวมพอดีกินอันนี้ มึงแน่นะ แบบนี้เน่เนาะ งามมาดี พร้อมอ่อน โอ้ย
เทิงมันก็มี เทิงหัวพุ่น
เห็ดบดเห็ดบดโพดเห็ดบดตะโปแตกแต่เนาะ เห็ดบดได้อดีเหรอ อ้าตก งามขนาด ไอ้ไปใส่ก็มีแต่เห็ดบดป้าโตบ่เบิ่งหัน บ่เบิ่งเบิ่งนี่เฮงหลาย อื้อหือ งามอันนี้งามอะโล โอ้ย คักขนาด ม่วนมื้อนี้ม่วนได้ได้เก็บเห็ดบดหลายนี่ อืม มันมึงกว่าพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เออตะ เห็ดบดหลายอดีโล พวมพอดีกินอันนี้นั่น คันได้แต่ซ้ำนี้เมื่อจะป้าตกพ่อแม่พี่น้องเอ้ย คนเพก็ได้บักหลายได้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยอืม อ้าตัวเห็ดบด จะอ่อนอดีจะอ่อนอดอออกหลายอดีโอ้โตเห็ด เห็ดเริ่มเห็ด แกะส้นแพ้คนเด้อ อ๋อเห็ดได้ดีได้ดีอะโล มันออกได้สองสามมือแล้วมันออกเห็ด โอ้ยเนาะจะแม่นมันมวนปิ้วแม่สิได้พรให้เบิ่งปิ๊บมาเด้อมาเก็บเห็ดเด้อ ตะติงติงตะติงติงติงตะติงติงตะติงติงหาพร้อมพอดีกินกับมีพอมีพี่น้อง ติงตะติงติงตะติงติง อิ้ว มวน มวนมันนี่มวนได้เห็ด ได้เห็ดพอดีอะโล เอาคนเด้อไปชวนแพ้ก่อน อ่านชวนแพ้กับสิเต็มเนี่ยใส่หยังอีกบ่เนี่ย โอ้สิได้แก้เสือใส่แล้วเต็มเสือใส่หยังเนาะวันนี้เนาะ เฮ็ดก็ได้อดีเหรอเนาะ แม่สิไปได้ก็ได้เฮ็ดหลายแล้วพ่อแม่พี่น้องกระตาพร้อม เต็มกระตา มาเบิ่งแม่น้องทิพย์ ก็เต็มกระตาอีกป้าที่โทษหลายๆอดี บัดนี้แม่สิไปได้ก็สิเมื่อแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยแล้วบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งเมื่อลุ้นกันแต่เฮือนพุ่นเนาะ ตอนนี้แม่สิไปได้ก็มาหอเฮือนแล้วพ่อแม่พี่น้องแม่สิไปได้ก็สิไป ซอยเฮ็ดบดหนึ่งก่อนเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เพราะว่าว่าคำพ้องเพิ่นก็อยู่น้ำอายเพิ่นหั่นเด้ สบายดีป้าดุงไงล่ะ
สบายดีป่ะลุง
อืมประกันเด่นบ่าวคำพ้องเพิ่นก็อยู่น้ำอายเพิ่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ยแม่ก็ไปหาเฮ็ดกับแม่น้องกิบเฮาก็มาฮอด เฮาก็มาฮอดแต่แม่สิไปไล่ก็สิซอยเอ็ดกินตอนเที่ยงนี่นะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเพราะว่านี่ก็อยากกินข้าวแล้วมันตะเบ็นสิบ่ายเลยเนาะ สิไปไล่ก็ซอยได้หลายเติบเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ซอยอีกก่อนจะน้อยจะแซ่บไปหนึ่ง เกี่ยวซอยอยู่ ป้าเพิ่นมาซอยซอย ช่วยเฮ็ดนี่กาเบิ่งแน่ ผ้าก็เย็น บัดเอามาคือจังว่า มันยังอ่อนอยู่ฮะพ่อแม่พี่น้องบัดขี้ บัดเอามาฮอดเฮือนผัดเบิ่งแน่นั่นซอยก็บ่อยากเห่า มันยังอ่อนอยู่ หั่น หั่นพอดีซอยพอดีซอย แม่สิบ่ได้กะ ซอยแล้วเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยแม่สิไปล้างแล้วก็ไปนึ่งก่อนหั่นน่ะนึ่งจ้ำแจ่ว ลองอยากกินหนึ่งจ้ำแจ่วเบิ่งเห็ดบดมันสิแซ่บส่ำใดเนาะ เพราะว่าหน่อไม้ก็บ่ได้แกงดอกมันได้น้อยเดียวแต่ก็เฮ้อ เฮ้อแม่น้องกิบเดี๋ยวพ่อแม่พี่น้องเอ้ย บัดใส่น้ำก็คือจังมาอ่อนเนาะพ่อแม่พี่น้องเฮ็ดกะ หรือว่าเราเราเกิดมาละบ่มีน้ำบ่ในอะไรเฮ็ดบดกะอืมอ่อนเดี๋ยวนี้ถือน้ำก็ว่าอ่อนอันนี้ก็สินึ่งก่อนเกือบก็บ่ได้ใส่ข้าวแห้งข้าวอยากกินข้าวพ่อแม่พี่น้องเอ้ยนี่ก็สิปรุงนะพ่อแม่พี่น้องเฮ็ดบดโอ้โห
ดูเอาพ่อแม่พี่
นี่ก็สิปรุงนะพ่อแม่พี่น้องเฮ็ดบดโอ้โห
ดูเอาพ่อแม่พี่น้องดูรอ
หนึ่งเฮ็ดบดก็เป็นตาส่งแซ่บแท้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยมาเลยเชิญกินหนึ่งเฮ็ดบดน้ำกันกับแม่สีวิไลเด้อหนึ่งจ้ำแจ่วบ่ได้ชุบคิดอยากจ้ำแจ่วนี่นะแจ่วสิกินกับหนึ่งเฮ็ดบดก่อนหนึ่งเฮ็ดบดตอนเที่ยงก็เป็นตาแซ่บแท้เนาะเฮ็ดบดก็ออกอดีออกอะดอออกกระดกกระเดียนั่นนะกะคือว่าปรุงเฮ็ดบดใส่เกลือกับเป็นหม้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยในสิจ้ำแจ่วนะคันบ่ใส่กะมันก็อยู่ซื่อๆแน่เนาะเฮ็ดบดเนาะตำแจ่วกินกับหนึ่งเฮ็ดบดก่อนส่วนนี้ก็ต้องพริกใส่ถ้วยก่อนกินข้าวแห้งล่ะใส่ถุงบีบมะนาวใส่มันจะสิแซ่บขาดปลาแดกพอตอนนี้กับแม่สิวิไลสิออกไปกินข้าวแล้วพ่อแม่พี่น้องอยากกินข้าวแห้งแล้วมันบ่ายแล้วกินข้าวก่อนบัดนี้มาเด้อพ่อแม่พี่น้องกินข้าวน้ำกัน
ไอ้เจอไอ้เจอก็เจอแต่มันความมันหนักความชมเจ้าหนักละผู้ไปเซ็ตไปนี่เซ็ตล้างมือฮะมันเอาล้างมือนั่น
เช็ดมือเช็ดมือ
เซ็ตมือวันนี้ลูกเซ็ตผู้เซ็ตจะแพ้ผู้
หาบ้านเขา
มามาเอาเข้า
ได้อันนั้นก็ป้าเพิ่นเอิ้นมากินแกงเอิ้นมากินหนึ่งเห็ดบดน้ำพ่อแม่พี่น้อง คือว่าน่ะแม่สิไลกินกับเด็กน้อยสามคน กินบ่แซ่บหาผู้มากินน้ำป้าเพิ่นมาช่อยๆหั่นนะ
น้ำเด้อ
เปิดมา อัพเลยอัพเลย
มาเด้อพ่อแม่พี่น้องกินข้าวนำกันเด้อหนึ่งเห็ดบดจ้ำแจ่วปลาแดกอื้อหือแซ่บอี
อย่าไป
แซ่บแซ่บ
นี่บ้า
นี่นะอืมของแซ่บกินข้าวตอนเที่ยง
อิ่มบ้าอิ่มบ้า
นี่มาบอก
นั่งอิ่มหมดละ
พี่น้องแม่สิไลก็ขอขอบคุณหลายๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เฮ้อแม่สิไลเด้อพ่อแม่พี่น้อง คลิปนี้พอสำนี้คลิปหน้าพบกันใหม่พ่อแม่พี่น้องเออ